ตงจวิน เจ้าลำบากแล้ว
ท่านปู่
ครั้งนี้พ่อเจ้าตัดสินใจเด็ดขาด ปู่เคยรับปากเขา จากนี้ไปทุกเรื่องในจวนเจิ้นซีโหให้เขาตัดสินใจ พ่อเจ้าบอกว่าจะขังเจ้าจนกว่าเขาจะกลับมา เจ้าจะไม่พอใจหรือไม่
ไม่มีสิ่งใดไม่พอใจ ยอมรับการลงโทษจากพวกท่าน ตงจุนมีเพียงคำขอเดียว
ว่ามา
ข้าไม่อยากถูกขังที่เรือนด้านหลังของจวน ที่เมืองเฉียนตงข้ามีบ้านอีกหลัง ขอท่านปู่ขังข้าไว้ที่นั่น สำหรับสหายข้าคนนี้ หลังจากเขาหายดีแล้ว ช่วยส่งเขาไปจากเมืองเฉียนตงด้วย
ได้
ขอบคุณท่านปู่
อุ้ย
ตงจุนหาเรื่องให้ท่านแล้ว
เฮ้ยหาเรื่องอะไรกันเจ้าลุกขึ้นค่อยพูดเถอะลุกขึ้นก่อนค่อยพูดสิมา เรื่องของเจ้าปู่รู้หมดแล้ว ปู่คิดว่าเจ้าไม่ได้ทำผิด หากในปีนั้นปู่มีความกล้าหาญของวัยดรุณเยี่ยงเจ้า เย่อุย อาจจะรอดจนถึงวันนี้ก็ได้ ตงจวินเจ้าวางใจนะ เรื่องทุกอย่าง ปู่จะรับไว้เอง ข้าจะไม่ทำเหมือนเจ้าโง่เย่อุย ใครกล้าแต่ต้องคนในครอบครัวข้าจะต้องได้เห็นดีกัน
ท่านปู่
จวนเจิ้นซีโห
อาจารย์ ข้ากลับมาแล้ว
สุราจวนเมิ่งเซิง